สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอดหลังสวนแล้วนะครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆครับ อยู่ในปั๊มบางจากครับผม บรรยากาศดีครับ ฝนตกครับผม อากาศฝน ตอนนี้เราก็สิไปหาอาบน้ำครับผม อยู่ในปั๊มบางจากนี่แหละครับ อาบน้ำเสร็จแล้วก็รอช่างมาเช็กตู้ครับ เช็กตู้เสร็จแล้วเราก็เดินทางไปนครศรีธรรมราชต่อครับผม เพื่อจะไปขึ้นมังคุดครับ เดี๋ยวให้พี่น้องติดตามนะครับผม ติดตามยาวๆไปครับกับคลิปการเดินทางไปขึ้นของอยู่นครศรีครับผม เดี๋ยวจะลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับผม คลิปสั้นคลิปยาวก็ฝากเบิ่งกดไลก์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อครับผม ขอบคุณครับ